มาซ่อมปั๊มลมรุ่นนี้นะครับ รุ่นนี้มันมีปัญหามอเตอร์ไหม้บ่อยนะครับ ใส่มอเตอร์1/3มันก็ยังไหม้นะครับผม แต่เราจะติดเทอร์โบให้มอเตอร์นะครับ ต่อไปมันจะไม่ไหม้อยู่แล้วครับ เราจะติดยังไงพันยังไงมาดูได้เลยครับครับมอเตอร์ตัวนี้นะครับ เราจะใส่ปั๊มลมตัวเมื่อกี้นะครับ1/3นะครับ4 pole นะครับผม ครับเราจะติดเทอร์โบให้มันนะครับ มอเตอร์ถ้ามันสตาร์ทแรงกำลังก็จะดีนะครับ ไม่ใช่ว่าสตาร์ทค่อยๆแล้วกำลังจะดีนะครับ ถ้ามันสตาร์ทแรงๆเนี่ยมอเตอร์เราก็จะแรงไปด้วย เราจะ ติดเทอร์โบยังไงนะครับ ก่อนอื่นเราก็ต้องพันก่อนนะครับ ผมพันก่อนพันตามเดิมมันตามเบอร์เดิมมันแหละครับ ผมรุ่นนี้พัน เบอร์24กับ25นะครับพันสองเส้นนะครับสองเส้นคู่นะครับ ครับก้อนที่หนึ่งมัน4 pole นะ pole หนึ่งมี4ก้อนนะครับ ก้อนที่หนึ่งก้อนเล็กนะครับ ผม พัน38รอบนะครับ ก้อนที่สองก็พันมา42รอบ ก้อนที่สามนี่64รอบนะครับ ผม ครับแล้วเราก็จะพันสตาร์ท ต่อไปเราก็จะติดเทอร์โบให้มันครับผมครับต่อการติดเทอร์โบหรือว่าใส่คอนเดนเซอร์สตาร์ทช่วยนะครับผม ปกติสตาร์ทของเขาพันมานะครับ ถ้า1/3นี้มันจะเป็นเบอร์26นะครับ เราใส่25ไปเลยครับ เพราะเราจะใส่ คอนเดนเซอร์ สตาร์ทช่วยให้มันแรงสตาร์ทแรงเครื่องก็จะแรงนะครับ ครับ การที่เราจะมาเพิ่มให้มอเตอร์เราแรงนะครับ ถ้าเราทำให้สตาร์ทแรงมอเตอร์เราก็จะแรงนะครับ ส่วน main เราไม่ต้องไปแปลงนะครับ เราจะมาแปลงตั้งแต่ชุดสตาร์ทมันนะครับผม สตาร์ทมันตามเดิมมันพันเบอร์26นะครับ ก้อนที่หนึ่งเขาพันแค่12รอบนะครับ ก้อนที่2 23รอบ ก้อนที่3 33รอบนะครับ เราก็จะมาเพิ่มเป็นเบอร์25นะครับ25ก้อนที่1เราพัน25รอบนะครับ25รอบ ก้อนที่2เราพัน35รอบ ก้อนที่3เราพัน45รอบนะครับผม ครับผมแปลงอย่างนี้แล้วก็เราก็คือ ถ้ารอบตามเดิมมันเราใส่คอนเดนเซอร์ไป มันก็จะ ทำให้สตาร์ทแล้วร้อนนะครับ สตาร์ทแล้วขดสตาร์ทมันจะไหม้เร็วขึ้น แต่มันแรงจริงนะครับ เราก็ต้องเพิ่มมาเป็น25เบอร์25แล้วก็25รอบ มันก็จะเพิ่มขึ้นมา อีกหลายรอบนะครับ มันจะต้านได้นะครับ แล้วมันก็จะแรง แม่เหล็กการแม่เหล็กของชุดสตาร์ทก็จะแรงขึ้นดูดแรงขึ้นสตาร์ทแรงขึ้นนะครับทำอย่างนี้นะครับ ลูกๆหลานๆฝึก ถ้ามอเตอร์มีปัญหาให้ติด คอนเดนเซอร์สตาร์ทนะครับ ต่อเหมือนเดิมนะครับ ต่อเหมือนเดิมทุกอย่างครับผม แต่ว่าให้ผ่านคอนเดนเซอร์สตาร์ทเส้นหนึ่งนะครับ เมื่อเราพันเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะต่อง่ายมากนะครับ นี่คือหัว main นะครับ หัว main นี่คือหัว main นะครับ พันมา ด้านนี้นะครับ4 pole นะครับ นี่ก็คือหางนะครับ หางของ main นะครับเนี่ยหางกับหัวที่หัว นี่หางนะครับ ก็เข้าสายไฟไปเลยนะครับ ผม ครับหัวของเมนกับหางของเมนออกไปเป็นสายไฟเข้าไฟบ้านแล้วนะครับ ส่วนหัวของสตาร์ทนะครับ ก็ต่อมาเลยนะครับ ต่อมาเลยนะครับ แล้วก็หางของสตาร์ทนะครับ ก็ต่อมาเลยนะครับ ต่อมาเลยสองเส้นนะครับ แล้วเข้าไปเลยนะครับ ผม ครับ หัวหางของสตาร์ทนะครับออกมาครับ ผมหัวหางของเมนออกมานะครับ เราจะจับคู่กันเผื่อสตาร์ทนะครับ เผื่อเอาเมนเส้นหนึ่งสตาร์ทเส้นหนึ่งคู่กัน นะครับ สองเป็นสองคู่นะครับ เพื่อจะสตาร์ทนะครับ เวลามันหมุนกลับข้าง มันอยู่อย่างนี้ เราก็เอาตัว คู่นี้อยู่งี้หมุนกลับข้างใช่ไหมครับ เราก็เอาตัวนี้มาใส่ตัวนี้นะครับ สลับสตาร์ทสลับสตาร์ทมาใส่ตัวนี้แค่นี้นะครับ ส่วนเข้าหน้าทองขาวตัวนี้ครับคอนเดนเซอร์นะครับ ที่เราจะเพิ่มเป็นแบบว่าเป็นให้มันแรงขึ้นนะครับ เราก็ตัดครึ่งกันนะครับ ตัด ระหว่าง ก้อนที่หนึ่งก้อนที่สองนะครับ ก้อนที่สองจะไปก้อนที่สามเราก็ตัดตรงนี้นะครับ มัน ก้อนที่หนึ่งก้อนที่สองนะครับ จะเริ่มพันก้อนที่สามเราก็ตัดตรงจะเริ่มพันเนี่ยครับ จะเป็นก้อนที่สามก้อนที่สี่แบ่งครึ่งกันนะครับสองก้อนต่อสองก้อนนะครับ เราตัดต่อเลยนะครับ ต่อเลยครับ ครับระหว่างที่เราตัดตรงกลางนะครับ เราตัดตรงกลางเราแบ่งกลางเราก็เส้นหนึ่งนะครับ เส้นหนึ่งก็เข้า หน้าทองขาวเลยนะครับ เส้นหนึ่งเข้าหน้าทองขาวเลยนะครับ เส้นหนึ่งเข้าหน้าทองขาวปุ๊บ เส้นหนึ่งก็ วิ่งเข้าคอนเดนเซอร์สตาร์ทนะครับ อีกเส้นหนึ่งปุ๊บ ครับเราก็ต่อเรียบร้อยนะครับ ผมสำหรับสายนี้ที่เราตัดครึ่งนะครับ ระหว่างก้อนที่หนึ่งก้อนที่สองจะไปก้อนที่สามนะครับ เราตัดครึ่งเข้าหน้าทองขาวไปเลยนะครับ เส้นนี้นะครับ ผม ส่วนอีกเส้นหนึ่งที่เราตัดครึ่งก็เข้าคอนเดนเซอร์สตาร์ทนะครับ เข้าคอนเดนเซอร์สตาร์ทไปเลยนะครับ ผมนะ แล้วก็อีกเส้น หน้าทองขาวนะครับ ก็เข้าคอนเดนเซอร์แค่นี้นะครับ ก็ใช้ได้เลยนะครับ ต่อเข้าแค่นี้ อันนี้เข้าหน้าทองขาวนะครับ เข้าหน้าทองขาวสองเส้น อันนี้เข้าคอนเดนเซอร์ อันนี้ก็เข้าไฟเมนสตาร์ทได้เลยนะครับ โอเคครับ เราจะลองให้ดูแล้วก็ใส่เครื่องให้ดูนะครับ เจาะรูใส่คอนเดนเซอร์เรียบร้อยนะครับ ผม ใส่อย่างนี้นะครับ มันจะได้สวยงามปุ๊บนะครับ ใส่อย่างนี้นะครับ จะได้สวยงามดูแล้ว สวยงามเรียบร้อย ใส่คอนเดนเซอร์ประมาณสัก 70-80 ไมโครนะครับ ตัวสตาร์ทนะครับ หรือว่าใส่100ไมโครก็ได้นะครับ ผม ครับ อย่างนี้มันก็จะ แรงขึ้นนะครับ มอเตอร์เราสตาร์ทแรงขึ้นแล้วมันก็จะแรงขึ้นตามนะครับ ผม โอเคครับ ครับเมื่อ เฮาเฮ็ดเรียบร้อยนะครับ มอเตอร์ก็แล่นนะครับ ทำงานอยู่นะครับเนาะ ลมกับเข้าไป เครื่องหนึงนะครับเนาะ ลมกับเข้าไปแล้ว แต่ว่าเฮาที่เฮ็ดเฮาที่ถอดปลั๊กเนาะครับ ถ้ามอเตอร์แฮงบ่ดี มันสิสตาร์ทบ่ได้ครับ เวลาลมดันๆอยู่นะครับเฮาสิถอดปลั๊กเลยครับ แล้วเฮาสิเสียบใหม่ว่ามันสิสามารถสตาร์ทออกได้บ่ครับถ้าสตาร์ทบ่ได้มันสิไหม้เด้ครับ เวลา ปลั๊กเฮาหลุดหรือว่าอิหยังเฮาหลุดนะครับเนาะ ปลั๊กเฮาหลุดอิหยังเฮาหลุดแล้วเฮาเสียบปลั๊กใหม่มันสิอืดจังซี่บ่ได้นะครับ มันสิไหม้นะครับ เฮาสิถอดเบิ่งครับ เซาแล้วนะครับ เซาแล้ว แล้วเฮาสิเสียบใหม่เลยครับ เสียบใหม่ เสียบใหม่ เสียบปลั๊กใหม่นะครับเนาะ ว่ามันสิติดบ่ครับ ครับ สตาร์ทได้นะครับ สตาร์ทได้จังซี่บ่ต้องย้านนะครับ หลุดก็บ่เป็นหยังนะครับ สตาร์ทได้ครับ เสียบใหม่ได้นะครับ มอเตอร์เฮาก็บ่ไหม้นะครับ เพราะว่าเฮาเฮ็ดนี่ครับ เฮาเพิ่มเฮ็ดให้เรียบร้อยนะครับ ให้สวยงามนะครับผม ครับ วิธีการเพิ่มให้มอเตอร์สตาร์ทดีก็พันเพิ่มเข้าไปจักหน่อยนะครับ เพิ่มลวดเบอร์ใหญ่ขึ้นจักเบอร์หนึ่ง แล้วก็เพิ่มรอบไปจักประมาณสักช่องละ 10 รอบ 10 รอบ 10 รอบนะครับ เพื่อเฮาสิมาเข้ากับคอนเดนเซอร์สตาร์ทมันสิแฮงขึ้นนะครับ บ่มีปัญหาครับ แน่นอนครับ นี่แหละครับ เฮาแก้ปัญหาที่ว่ามอเตอร์สตาร์ทที่มันไหม้ดูๆนะครับเนาะ เอาแบบนี้นะครับ ครับ คลิปนี้ถ้าถืกอกถืกใจกดไลค์กดแชร์ให้มนต์แสนแก่นสอนแหน่เด้อครับเด้อ ติดตามได้ที่ช่องอีสานพาซ่อมมนต์แสนแก่นสอนครับผม ขอบพระคุณหลายๆ สวัสดีครับ